สวัสดีค่ะ นี่ยายจ่อยสิพามาตำเห็ดพี่น้อง ตำเห็ดเหลือง เห็ดมันปู แล้วยายจ่อยตำพริกก่อน พอแล้ว นี่ ยายจ่อยก็สิตำเห็ดใส่ข้าวโพด ใส่หมูยอ แล้วก็ใส่บักถั่ว แล้วก็สิมีพระเอกอยู่อันหนึ่ง พระเอกยายจ่อยก็อยู่พี้พี่น้อง นี่ใส่มาม่า ตำมาม่า ใส่เห็ดเหลือง ใส่ข้าวโพด ใส่บักถั่ว ใส่หมูยอเนาะค่ะเนาะ ตำมั่วทั่วบัดนี้พี่น้อง ตำสำปะปิ เอิ้นตำสำปะปิเนาะพี่น้องเนาะ ยายจ่อยสิตำสำปะปิมื้อเนี่ย ยายจ่อยก็สิเอาบักถั่ว หั่นบักถั่วลง บักถั่วก็อยู่สวนน่ะพี่น้องเอ้ย บักถั่วก็หลายโพด กินบ่ทัน ยายจ่อยกินผู้เดียวเนาะ แต่ว่าก็ส่งให้หมู่นำเนาะ แต่ว่า แต่ปานนั้นมันก็พอได้กินอยู่ ตำบักถั่วก่อน ยั่วบักถั่วก่อนพี่น้อง ตำสำมะปิเด้อพี่น้องเด้อ สำมะปิรวมมิตรกันลงไป บ่ว่าบักถั่ว บ่ว่าเห็ด เห็ดก็นึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยายจ่อยนึ่งไว้แล้ว นึ่งแต่มื้อวานมื้อก่อนนี่ เราบ่กินจักเทื่อ มีแต่นึ่ง นึ่งไว้บ่ทันได้กินน่ะนะ ยายจ่อยก็สิมาตำตัวบัดนี้ ตำมั่ว ตำมั่วพี่น้อง ตำมั่ว บัดนี้ก็สิเอาใส่ตัวบัดนี้ เห็ด ข้าวโพด หมูยอ บักเขือเทศเนาะค่ะเนาะ รวมใส่กันไปเลย ก็ใส่บักนาว ใส่น้ำส้มตำ น้ำนี่สำเร็จรูปมาแล้ว สิออกเปรี้ยวหวานเด้อพี่น้อง ใส่หลายบ่ได้ ใส่น้ำปลาแดก ป๊าด มันคืออันเต็มครกแท้พี่น้อง ข้อยคือกินผู้เดียวบัดทีเนี่ย ใส่แมงอีซูจักหน่อย อันนี้ก็สิตำยั่วยั่ว ตำยั่วเห็ด ตำยั่วบักถั่วใส่กัน มันจะออกมาลักษณะใดน้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตำเห็ด ตำเห็ด ตำเห็ดใส่บักถั่ว ใส่มาม่า ใส่ข้าวโพด ใส่หมูยอ หมูยอบ่ใส่หลายดอก ยายจ่อยบ่มักเนื้อ แซ่บแล้วพี่น้อง อร่อยแล้ว อร่อย อร่อยแล้ว ยายจ่อยก็ใส่มาม่าบัดนี้ ใส่มาม่าลงไป ป๊าด จะมาหลายแท้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ยั่ว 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 พอแล้ว พอแล้ว แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว บัดนี้มาเท บัดนี้พี่น้อง เทลง เทลงตัวบัดนี้ ตำมาม่าใส่เห็ด มันปู ใส่ถั่ว ใส่ข้าวโพด ใส่หมูยอ หมูยอเส้นเด้อพี่น้องเด้อ ยายจ่อยเฮ็ดเป็นเส้นๆ ป๊าด จั่งใด๋สิกินเบิดบัด ยังอยู่ผู้เดียวบัด ปานว่าเป็นคนมักกินบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอ้ย คือคักคือแหน่แท้ บัดนี้ก็ผักกันตัวบัดนี้ ผักก็อยู่สวน ผักกาด อยู่สวนหลายผักพี่น้องเอ้ย ผักชีลาว ผักกาด ผักชีลาว ผักกาดกระจอน กินลงไปบัดนี้พี่น้อง มาเด้อ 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 นี่ ตำมาม่า ตำเห็ด ใส่มาม่า ใส่บักถั่ว ใส่ข้าวโพด มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งดำให้ยายจ่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ยายจ่อยขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง มา มาบัดนี้